เครื่องดื่มตราช้าง
ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยอาจจะเลือกที่จะถอยจากเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเขา แต่บางคนเนี่ยกลับก้าวเข้าไปเพื่อที่จะไปท้าทายมัน
ผมมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งครับเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับเป็นตัวของตัวเอง แต่มีความสามารถหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดครับเขามีความฝัน และเขามีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนครับ รุ่นน้องผมคนนี้เขาชื่อบ๊อบครับเขาเคยประกวดอะไรบางอย่างจน ทำให้ผมคิดว่าเขาจะเข้าวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าเขาปฏิเสธเส้นทางของวงการบันเทิงด้วยเหตุผลที่ว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่เขาเลือกเดินนะครับเขาบอกผมว่าเขาชอบ รองเท้า
ตัวบ๊อบเนี่ยเคยทำงานที่ Nike มาก่อน แล้วก็บ๊อบได้ลอง สาม ตำแหน่ง ก็จะเป็น Footwear Sale เป็น E-Kin แล้วก็ Sport Marketing แต่ ผมรู้สึกว่าตำแหน่ง E-Kin เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมรู้สึกชอบและผูกพัน แล้วก็เหมือนได้อะไรจากตำแหน่งนี้เนี่ยมากที่สุด พอไปเรียนรู้เรื่องราว ว่ากว่าจะมาเป็น Nike ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แบบ เหมือนทุกคนในโลกรู้จักอย่างเงี้ยมันจะต้องผ่านจุดไหนมาบ้างซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเหมือนทำให้บ๊อบแบบ รู้สึกว่ารักกับ Nike มากขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้จะออกมาจาก Nike แล้วก็ตามบ๊อบก็ยังรู้สึกว่า ยังผูกพันกับแบรนด์นี้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาเยอะครับผม
ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของร้าน V Athletic Club นะครับซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายสินค้าประเภทสนีกเกอร์มีรองเท้าเสื้อยืดเครื่องประดับนาฬิกานะครับเขาเคยบอกผมครับเขาต้องการให้ร้าน V Athletic Club เนี่ย เป็นที่รู้จักทั่วโลก
ก็วันหนึ่งของบ๊อบเนี่ยก็เริ่มต้นมาคือบ๊อบตื่นนอนขึ้นมาก็จะลงมาข้างล่างแล้วก็มาเปิดคอมแล้วก็อัพบล็อกของที่ร้าน ซึ่งบล็อกของที่ร้านเนี่ยคือมันก็จะมีจุดประสงค์หลายๆอย่างนะครับว่า เป็นการเพิ่มความรู้ให้กับเหมือนคนที่ชอบรองเท้าด้วยกันในประเทศไทย เพราะว่าอย่างเมืองนอกเนี่ยมันจะมี web ค่อนข้างเยอะ เหมือนอัปเดตข่าวสาร Nike ออกอะไร Adidas ออกอะไร แต่ว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาเป็นภาษาอังกฤษ หรือบางทีเบื่อๆเนี่ยไม่มีข่าวสารอะไร บ๊อบก็จะไปนั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับเฮ้ยรองเท้า Air Jordan หนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันมีความเป็นมายังไงใครเป็นคนใส่ใครเป็นคนออกแบบแต่ละชิ้นส่วนของรองเท้าเนี่ยมันมันเจ๋งยังไงแล้วทำไมมันถึงแบบเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้ หลายๆคนน่ะที่อาจจะชอบอะไรเหมือนกันแล้วก็อยากเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งปันกันมาเป็นส่วนหนึ่งของร้านเหมือนสร้างเป็น community ขึ้นมามากกว่า
บ๊อบเขามักจะมาพบผมที่นี่เป็นประจำนะครับ เขาชอบนั่งคุยกับผู้คน เขาบอกผมว่าการที่เขาได้นั่งคุยเนี่ยมักจะได้อะไรดีๆจากคนที่เขาพบครับ
พี่จิ๊บสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยวันนี้มาเร็วเลยนุ้ย
ครับพี่
คิดถึงอยู่ดีเป็นไงบ้าง
ก็
ร้าน
เรื่อยๆนะพี่เพียงแต่ว่าสาขาที่พารากอนเนี่ยอาจจะยังต้องปรับปรุงอะไรอยู่นิดหน่อยครับ
เหรออ่าแล้วแล้วตอนนี้มีกี่สาขาแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนี้มีสามสาขาแต่ว่าว่าจะเปิดสาขาที่สี่ช่วงปลายปีนี้ครับ
โอ้ยอย่าหักโหมไปนะเว้ยเดี๋ยวอีกหน่อยนะทำงานเสร็จกลับบ้านไม่มีแรงแฟนด่านะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
เออ ยังไหวพี่ยังไหว
<laughs> เหรอ เออวันนี้ดีเลยวันนี้ดีเลยมีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยนัดกันมาเดี๋ยวเขาจะมาอยากให้บ๊อบคุยกับเขาเผื่อจะได้อะไร
เขา ผู้หญิงครับพี่
โอ้ยนี่อย่างกับรู้ใจผู้หญิงเอ็กหุ่นนี่แบบไม่ธรรมดาจริง
พี่
ฮะ
หุ่นที่ไม่ทำคือหุ่นล่ำผู้ชายหุ่นล่ำมาใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ ไม่เขาเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับหนัง
อ่ากำกับเรื่องอะไรมาบ้างอะพี่
ก็เดี๋ยวนั้นนึกก่อน บอดี้ศพสิบเก้าไปดูป่ะ
อืมอ่าเรื่องนี้เคยได้ยินห้าแพร่งอ่ะห้าแพร่งอ่ะผมชอบเรื่องนี้นะ
ห้าแพร่ง ห้าแพร่งอ่ะ เหรอเออ
เออผมว่าแบบมันมันหลอนเดียวพี่
หลอนใช้ได้เลยแหละเรื่องนี้จิ๊บก็ชอบจิ๊บก็ไปดูเออ
เออ อ๋อแล้ว แล้วนี่เดี๋ยวเขาจะมาเมื่อไหร่ครับ
ก็น่าจะน่าจะเดี๋ยวนี้แหละอ้าวสวัสดีครับพอดีมาพอดีสบายดีเปล่า
อืม สวัสดีครับ
นี่ไงคนนี้ไงฮะที่บอก
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจิ๊บว่านะ